สวัสดีครับ ถาปกรณ์พัฒน์ยุวนิช Founder และ Creative Director จากแบรนด์ยุวนิช by เที่ยงธรรมโอสถ ความหอมจากภูมิปัญญาของศาสตร์การแพทย์แผนไทยครับ แบรนด์ยุวนิช by เที่ยงธรรมโอสถนั้นได้คิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องหอม จากพืชพันธุ์และดอกไม้ไทยนะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของความผ่อนคลาย และช่วยเสริมประสิทธิภาพการนอนหลับ เริ่มต้นนะครับ เพื่อต้องการที่จะหาวิธีที่จะบำบัดความเครียดและอาการนอนไม่หลับซึ่งเกิดขึ้นกับตัวเองในยุคของโควิด-19 ครับ เราจึงได้ทำการศึกษาแล้วก็ค้นคว้าตำรับเก่าดั้งเดิมของร้านขายยาเที่ยงธรรมโอสถ ซึ่งเป็นตำรับของตระกูล แล้วนำมาประยุกต์ โดยใช้ดอกไม้จากตำรับพิกัดเบญจเกสร อันเป็นสัญลักษณ์ของต้นไม้และดอกไม้ประจำจังหวัดพิจิตร เพื่อต้องการที่จะเชิดชูคุณค่าและอัตลักษณ์ความหอมของดอกไม้ไทยครับ แบรนด์ยุวนิช by เที่ยงธรรมโอสถนะครับ เป็นการผลิตในครัวเรือนครับ แล้วก็ได้รับมาตรฐานมผช 842/2553 ครับ โดยที่ยังมีมาตรฐานอื่นที่รองรับนะครับ เราได้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP 5 ดาว สินค้า OTOP พรีเมียม และ PSO Provincial Star OTOP หรือว่าผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP เด่นจังหวัดพิจิตร เครื่องหอมจากแบรนด์ยุวนิช by เที่ยงธรรมโอสถที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดณขณะนี้ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์สเปรย์สมุนไพรกลิ่นพิจิตรครับ ซึ่งเป็นการผสมผสานกลิ่นของดอกบุญนาคและเกสรดอกบัวหลวง อันเป็นต้นไม้และดอกไม้ประจำจังหวัดพิจิตรครับ แล้วก็ยังเป็นดอกไม้ที่ปรากฏอยู่ในตำรับพิกัดเบญจเกสร อันแสดงถึงภูมิปัญญาของศาสตร์การแพทย์แผนไทย มีทั้งหมด 8 กลิ่นครับ ซึ่งทุกกลิ่นนั้นสามารถใช้ฉีดพ่นผสมผสานกันได้ เพื่อสร้างสรรค์เป็นกลิ่นใหม่ และผลิตภัณฑ์สเปรย์สมุนไพรนี้นะครับ มีไว้เพื่อช่วยให้เกิดความผ่อนคลาย และช่วยส่งเสริมคุณภาพให้กับการนอนหลับ อีกทั้งเรายังมีผลิตภัณฑ์ Aromatic Candle ครับ หรือว่าเทียนหอมไขน้ำมันรำข้าวกลิ่นพิจิตร ที่เรานำเอาไขน้ำมันรำข้าวหอมมะลิไทยนะครับ มาผสมผสานกับน้ำมันหอมระเหยจากตำรับกลิ่นพิจิตรครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับ เราได้รับรางวัล KBO ประจำจังหวัดพิจิตรเมื่อปี 2567 มาครับ แล้วเรายังมีสิ่งที่เรียกว่า Aromatic Pot ครับ ซึ่งเป็นการใช้ดอกไม้จากตำรับพิกัดเบญจเกสรมาปรุงกับน้ำมันหอมระเหย 9 ชนิด ที่ช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายและช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจครับ และนี่คือผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ยุวนิช by เที่ยงธรรมโอสถ ความหอมจากภูมิปัญญาของศาสตร์การแพทย์แผนไทย สามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 065 464 9661 หรือ Facebook Fanpage นะครับ รวมทั้ง Instagram แล้วก็ Shopee ครับ Thailand Postmart Line Shopping ครับ รวมทั้ง Next Gen Commerce ครับ หาชื่อเดียวครับ ยุวนิช by เที่ยงธรรมโอสถ ยุวนิชแล้วก็ by เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนเที่ยงธรรมโอสถเป็นภาษาไทยครับ ขอบคุณครับ